นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีประจำปี 2563 ทอดณวัดบุญประชาวิทยาราม หรือวัดสะพานหิน เลขที่ 140 หมู่ที่ 9 ตำบลท่าฉนวน อำเภอมโนรม จังหวัดชัยนาท เนื่องด้วยทางวัดมีการก่อสร้างบูรณะปฏิสังขรณ์ศาลาหลังที่ผุพัง
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com
แต่ยังขาดทุนทรัพย์อยู่ ทางวัดจึงขอบอกบุญมายังพุทธศาสนิกชนที่มีความเลื่อมใสในบวรพุทธศาสนามาร่วมกันเป็นเจ้าภาพทอดกฐินในครั้งนี้เพื่อความยั่งยืนของศาสนาต่อไป ด้วยอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ตลอดจนอานิสงส์แห่งผลบุญที่ท่านทั้งหลายได้ร่วมทำบุญทอดกฐินสามัคคีในครั้งนี้ จงเป็นปัจจัยให้ท่านทั้งหลาย จงมีแต่ความสุขความเจริญ รุ่งเรืองในหน้าที่การงาน อุดมสมบูรณ์ด้วยธนสารสมบัติปราศจากโรคภัยไข้เจ็บและจงสำเร็จสมความปรารถนาทุกประการเทอญกำหนดการวันอาทิตย์ที่
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com
11 ตุลาคม 2563 ตรงกับแรม 9 ค่ำเดือน 11 เวลา 9 นาฬิกาตั้งองค์กฐิน เวลา 10 นาฬิกา 30 นาทีพระภิกษุเจริญพระพุทธมนต์เวลา 11 นาฬิกาถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์เวลา 12 นาฬิกาขอเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านร่วมรับประทานอาหารเวลา 13 นาฬิกาทำพิธีทอดกฐิน ประธานฝ่ายสงฆ์พระธานินติกุขปัญโย ประธานทอดกฐินคณะกลุ่มเพื่อนโรงเรียนลาซานโชติระวีนครสวรรค์รุ่นที่ 18 คณะกรรมการชาวบ้านสะพานหิน